ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เอาคลิปพี่ทองกับเหมียวเล็ก หยอกกันมาฝากนะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้พี่ทองเขาก็ มีความอยากจะเล่นกับเหมียวเล็กนะคะ <laughs> ปกติเขาจะนอนไม่สนใจใครนะคะ แต่ว่าวันนี้ สงสัยจะ สบายเนื้อสบายตัวนะคะ ก็เลยอยากเล่นกับน้องนะคะ เพราะว่าปกติพี่ทองจะจะขรึมนะคะ จะเงียบขรึม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในร่างกายของเขา มันแปรปรวนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เขาจะเป็นแมวที่อ้วกบ่อยนะคะ เป็น ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะเหตุใดนะคะ อาหารนี่ก็ ซื้อให้กินแบบ เหมือนจะดีแต่ว่าก็ยังอ้วก วันไหนอยากอ้วกก็อ้วกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆ แต่ก็ แต่ก็ว่าเขากินไม่ได้เขาก็ไม่ใช่นะคะ เขาก็กินได้แต่แต่ไม่กินเยอะนะคะ เขาถุงทองไม่ได้กินเยอะนะคะ เห็นเขาลงพุงแบบนี้ เขากินปกตินะคะ อาจจะเป็นว่าเขาทำหมันแล้วเขาไม่ค่อยได้ออกกำลัง วิ่งหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเขาจะนอนนะคะ เขาจะนอนเขาจะเงียบนะคะ เงียบขรึมแม่สามสีก็เหมือนกันนะคะ นอน อายุเยอะนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะอายุเยอะ ก็ตัดคลิปมาที่ <laughs> มาที่เด็กข้างนอกนะคะ นุกก็เอากระบะทรายมาให้เขาแล้วนะคะ ไปซื้อมาให้เขาแล้ว เพิ่มเป็นอันนึง เป็นในนี้มีกระบะทรายสองอันนะคะ แล้วก็ อันนี้นุกเข้ามานั่งเล่นในกรงเขานะคะ เข้ามานั่งเล่นในกรง คนผ่านไปผ่านมาก็มองนะคะ มอง แต่ก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ เขาก็คงจะมองแล้วก็แล้วไป <laughs> คิด คิดขำมั้งคะ คนไปอยู่ในกรงกับแมวอะไรอย่างนี้ ชบาก็เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ การที่มีกรงที่กว้างแบบนี้ก็ ก็ดีไปนะคะ นี่เขาชอบเวลาเขานั่งเขาชอบจะหงายมืออย่างนี้นะคะ งอแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเดินเขาก็ลงเท้าในท่าปกติอยู่นะคะ เขาก็ได้เคลื่อนไหวร่างกายกันนะคะ อยู่ในกรงที่ ที่มันยาวนะคะ ยาว กระโดดโลดเต้นดูดิ อันนี้ก็ดำตัดชมพูเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ